สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกนอย วันที่ 27 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม สูตรแยกนอยนะครับ เมื่อวานนี้ฮานอยกาซาดนะครับ 614 แล้วก็ 10 นะ 14 นะเขาเป็นตัวกันตรงๆ 10ผมให้ 0 กับ 1 นะ ถ้าออกมา 10 เนี่ย ผมก็ถือว่าเข้านะ ผมก็ถือว่ามานะทุกคนนะ หวยฮานอยพิเศษ 507 แล้วก็ 23 นะ ผมให้ 2 กับ 3 ออกมา 23 ผมก็ถือว่าเข้านะ ให้เด่น 2 เด่น 3 ออกมา 23 นะ ถือว่ามานะทุกคนนะ ฮานอย VIP 2 3 3 5 9 แล้วก็ 72 ก็เข้า 7227 นะ เขาเป็นตัวเน้นนะ ฟัน 2 ตัวเขาเป็นตัวเน้นนะ เป็นตัวเน้น 7227 หวยฮานอยปกติไม่มาทุกคนออกมา 16 แล้วก็ 10 ฮานอยปกติหลุดเลย เด่นก็ไม่มา มาเริ่มจากนอยแรกกันเลยเป็นหวยฮานอยกาซาด เด่นวันนี้ก็จะเป็น 3 นะ 3 กับ 4 3 กับ 4 นะครับ 3 5 3 0 3 5 3 0 3 9 นะครับผม 4 5 4 0 แล้วก็ 49 นะครับ ตัวกันก็จะมี 37 47 38 นะ 31 38 กับ 31 นะเอา 3 แล้วกันนะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 35 30 39 แล้วก็ 40 นะครับ สำหรับฮานอยแรกนะครับฮานอยกาซาด ฮานอยกาซาดก็จบไปแล้ว หวยฮานอยกาซาดนี่3ผมได้3 4 5นะ ผมว่านะ3 4 5เนี่ยต้องมีไม้เห็นอย่างแน่นอนนะทุกคนนะ คำนวณยังไงก็ออกมาแต่3 4 5 3 4 5ผมเอา3กับ4นะเป็นตัวเด่นนะ5ก็เอามาเหมือนกันนะเอามาเป็นตัวเจาะด้วยนะ3 5ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษนะครับผม หวยฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ได้0กับ6นะ3นอยวันนี้ได้0กับ6 0กับ6นะครับก็จะมี02 03 02 03 04 62 63แล้วก็64ตัวกันนะครับ08 68 09 67นะ09 69ไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น0นะ ถ้า07ก็ตัวเดิม07เมื่อวานนี้ออก07แล้วเอา67แล้วกันนะ เลขคงไม่มาตัวเดิมนะ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี02 03 04แล้วก็64หวยฮานอยพิเศษนะครับจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ3นอยวันนี้เด่นก็เหมือนกัน เด่นเหมือนกันนี่แหละ นะวันนี้0กับ6 0กับ6นะครับก็จะมี04 07 03 64 67แล้วก็63นะครับตัวกัน05 65 08แล้วก็09แล้วกัน เอา0แล้วกันนะเป็นตัวเด่นนะตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 04 07 03 แล้วก็ 64สำหรับฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย VIP นะครับผม สุดท้าย วันนี้เด่น 0 กับ 6 6 กับ 0 ก็จะมี 61 62 63 01 02 แล้วก็ 03 นะครับ ตัวกัน 64 04 69 แล้วก็ 67 แล้วกันนะ ก็หน่วยนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น 6 มากกว่านะ เอา 6 เลยกันนะหน่อยเนี่ย ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 61 62 63 แล้วก็ 03 นะครับ หวยฮานอยนะครับ สูตรแยกน้อยก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวเลข 3 ตัวเลขวันนี้ ก็จะมีเลข 6 เลข 0 แล้วก็เลข 9 นะครับผม พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วก็นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับ 609 ได้เลยนะ 60 69 09 นะผมว่าไม่น่าจะมานะ ไม่น่าจะมานะทุกคนนะ เอาตัวอื่นมาจับเอานะ เอาตัวเด่นตัวอื่นมาจับ กับ 6 0 แล้วก็ 9 นะ เอามาจับคู่กันเองผมว่าไม่น่าจะมานะวันเนี้ย ก็มีเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ